เราจะแกล้งมันนะ ผมอยากแกล้งมันมานานแล้วนะ ก็ไหนๆก็เวลาแกล้งแล้วก็ทำช่องนะครับ เพื่อจะได้เป็นการไม่โดนด่า กินเป๊ปซี่ยังไงให้เซ็กซี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราเหลือเป๊ปซี่อยู่แค่นี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะผสมน้ำปลาให้มันกินนะทุกคน เดี๋ยวแล้วก็น้ำแข็งครับ เอาน้ำปลา เดี๋ยวเราจะแกล้งมันนะ น้ำปลาอยู่ไหนวะ นี่ครับ
อะไรฟรา
โอ้ ทำอัดวิดีโอครับแม่
ไข่
เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเอาให้กิน
ไข่ไข่ซื้อไข่มา
แม่ แม่ว่าถ้าเอ็กกินเป๊ปซี่ผสมน้ำปลามันจะเป็นไง
ส่งอะไรนะ
น้ำปลา
ให้เขาใส่อะไร
ทุกคนมาดู
ผมเอาน้ำแข็งมานะตอนนี้ผมก็หลอกมันให้มันดูไอตัวคลิปวิดีโอที่ไปเที่ยวอยู่นะครับก็ให้เจ้าเอกดูก่อนแล้วก็แอบมาผสมนะครับ เซ็กซี่ยังไงให้เซ็กซี่นะเดี๋ยวไปครับ ชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำแน่นอนทุกคนนี่ครับเป๊ปซี่ผสมน้ำปลานะเราไปลองทำคอนเทนต์กันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงมาลิโอ้โห กัดขวด ไอ้ครับขอที่มีแสงหน่อยจ้าดูสัญญาณภาพสวยไหมภาพสวยไหม ภาพสวยไหม
ก็ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ดีขึ้นเยอะไหม เอ๊ะเขาทำคอนเทนต์ไอ้นี่อยู่ปิดก่อนเบรกแป๊บนึงได้ไหมทำคอนเทนต์กินเป๊ปซี่ยังไงให้เซ็กซี่อ่าเราเอาเดี๋ยวเรามาเอาแสงกันนะครับ เดี๋ยวให้นางแบบนางแบบ แต่งหน้าสวยยังนางแบบขอหน่อยเร็ว ทำแบบที่หอวังอ่ะให้เวลากินนะแบบเซ็กซี่ ไม่เคยทำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นโอ้โอ้โอ้เห็นเห็นเห็นเลยเห็นในกล้องเลยเห็นในกล้องเลยเห็นในกล้องเลย น้องน้องมะลิ น้องมะลิเราพุ่งสุดตัวนะฮะ เดี๋ยวป้าพาไปฉี่นะ เอ๊ะอัดกล้องอยู่ลูกโอ้โหต้องแต่งหน้าก่อนนะ อ่ะ เราอัดวิดีโออยู่นะ
สวยหรือยัง
ไหนสวยยังไหนดูหน่อยสิหน้า เดี๋ยววันนี้เราตอนเย็นเราไปไหนเดี๋ยววันนี้เราเราถ่ายตอนเย็น เอ็กจับไว้ก่อนเอ็กถือกล้องก่อนเดี๋ยวป้าไปก่อนก็ได้ ทำไมมาเรียกกันเลยเนี่ย เอ็กเอ็กไอ้นี่มันแกะไงอ่ะ
ก็แค่ดันเข้าไปสิ
อ่ะอันนี้ง่ายกว่า มาลิ มาลิมันจะไปไหนเธอ เอาใส่เล็กไว้เหรอ
นะก็ผูกไว้นี่แหละมันถูกแล้ว
มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากินแป๊บซี่ยังไงให้เซ็กซี่อ่ามา ถือไว้เผื่อพรีเซนเตอร์แป๊บซี่เข้า อ่ามองมองกล้องก่อน กินให้เซ็กซี่อ่ะดูดปื๊ด
มองกล้อง
คืนนี้มึงนอนนอกบ้าน
อันนี้ก็ อี พี แรกแกล้งมันเลยนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างมานะ จะให้แกล้งอะไรอีกก็บอกกันมานะครับ เจอกันในคลิปหน้า ไหนบ๊ายบายกล้องดิ โกรธเปล่า <laughs> บ๊ายบายก่อน ติดตามตรงไหน ติดตามตรงไหนเร็ว เดี๋ยวจะได้เอาขึ้นให้ ติดตามช่องไหน ติ๊งติ๊งตรงไหน ติ๊งตรงไหน เจ้าตรงไหน ติ๊งตรงไหนเร็ว เดี๋ยวทำให้เร็ว ติ๊งไหน ตักซ้ำตรงไหน ตรงหัว ตรงเมง ตรงเมงนะ ติ๊งติ๊งตรงนี้นะ ไป